สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นเตาไม่ใช้แก๊สที่ได้ออกแบบมาใหม่นะครับ ก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เตาตัวนี้นะครับก็มีขนาดความใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะว่าหน้าเตา ขนาด 10 นิ้วนะครับ ปกติขนาด 8 นิ้วครับ ความสูงของตัวเตานะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 70 เซนนะครับ แล้วก็ ฐานตั้งหม้อนะครับ ขนาด 17 นิ้วนะครับ จะใหญ่ขึ้นนะครับ ผมสามารถวางหม้อหรือกระทะได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนฝักบัวในเตานะครับ ก็มีความใหญ่อยู่ที่ 3.5 นิ้วนะครับ จะทำให้ไฟแรงขึ้นครับ ความยาวของเตานะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับผม ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับ ในราคาที่ 5,500 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าได้มารับของไปเองนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูการทดลองจุดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทดลองจุดไฟนะครับนี่นะครับ ก็เผาไหม้แบบสมบูรณ์นะครับ ไฟก็ลามไปทั่วตัวกระทะแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเตาไม่ใช้แก๊สรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถสั่งทำเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับทำสีแล้วสวยงามครับ